อืม สวัสดีครับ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 ท่านผู้ชม มาพบกันเช่นเคยนะครับในวันนี้ ไม่สบายยังไม่ค่อยหายดีนะ <laughs> มามาครับพี่น้องเอ๋ย เห็นเนาะ เออเออประมาณนี้เนาะโอเคเนาะ อืมมามาครับพี่น้อง จัดไป ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนื้อเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อ บะหมี่น้ำตกไอ้ไอ้บะหมี่น้ำตกเนื้อนะเดี๋ยว ขอผ้ารองก่อนนะ อืมไม่ลองก็น่าจะโอเคเนาะ อืม ไม่ลองน่าจะโอเคเนาะ อืม เดี๋ยวหน้าตะเกียบลองดู <laughs> เออเอ้ยอันนี้มันต้องอย่างนี้นะเออพอดีเลย มามาครับพี่น้องจดจัดฝาดบึม สวัสดีครับโอ้โหน่าสมมากพี่น้องเลย เดี๋ยวเว้ย คือสีอย่างเด่นเนาะยากยาก เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ พริกจีนะไม่รู้ ประมาณประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวนับดูสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปด ยี่สิบ โอ้ยี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวคนคนก่อนนะ สวัสดีครับ มาอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับท่านใดเพิ่งเข้ามาเนาะมามามา บะหมี่นะบะหมี่เนื้อน้ำตกนะ พิเศษใส่ไข่นะครับพี่น้องเอ๋ย ลูกชิ้นเน้นๆนะลูกชิ้น จุดจัดฟาดเบิ่มเช่นเคยนะครับมามามาพี่น้องเมนู เที่ยงนะครับอาหารมื้อเที่ยงเนาะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะกินอะไรก็ไม่ค่อยอร่อยอร่อยนะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับ มามาพี่น้องเอ๋ย ดูดิน้ำแดงแจ๋เลยอะพี่น้องดู ปุ้ย อืม อืมเผ็ดมาก เดี๋ยวใส่น้ำปลา <laughs> ลืมใส่น้ำปลาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวน้ำปลาแป๊บหนึ่ง อืม ลิ้นชายังไม่หายนะพี่น้อง ลิ้นชามาเกือบอาทิตย์แล้วนะครับ ถ้าเธอบอกลาอะไรนะ อืมแค่เพียงบอกลาฉันก็ชาไปทั้งหัวใจ <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย อืม ไม่เกี่ยวกันเลย สวัสดีอย่างนี้ สวัสดีครับน้องพัชราสวัสดีสวัสดีห้าสิบห้าท่านนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาด เมนูเด็ดๆนะพี่น้องมามามา อืมโอ้ยไม่จะเอ่ย อืม โหลูกชิ้นเน้นๆเลยพี่น้อง อืมเช่นบะหมี่นะ เช่นบะหมี่เหลืองนะ อ่าสวัสดีครับพี่อ่านพ พี่นพนพพลเหรอพี่นพพลใช่ไหมถ้าอ่านผิดขอโทษขออภัยนะ เออมามานะครับ มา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 พี่ๆกินข้าวกันหรือยังเนาะ อืม สุดยอดพระเจ้าจัดสามถุง <coughs> เกมกับพริกจีนะ <coughs> รู้สึกมันเอียงๆนะ ประมาณนี้เนาะมามามาพี่น้อง จดจัดฟาดเบิ่มเช่นเคยนะครับ